สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือสกายวอล์ก ของกาญจนบุรี ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แห่งใหม่ ของกาญจนบุรี แต่ตอนนี้ผมมาเย็น ตัวสะพานเขาปิดแล้วไม่ให้ขึ้น ก็เลยเก็บภาพและบรรยากาศของสกายวอล์ก มาให้เพื่อนๆชมนะครับ ตรงนี้จะเป็นตึกที่เป็นมีลิฟต์ขึ้นไปแล้วเพื่อเป็นทางเดิน มาที่สกายวอล์ก แล้วก็สกายวอล์กก็มีความยาวโดยประมาณสัก200 เมตรเห็นจะได้ เป็นทางเดินเพื่อชม แม่น้ำ ในตัวเมืองของกาญจนบุรี มาที่นี่ปิดประมาณทุ่มหนึ่งครับผมก็มาเฉียดๆทุ่มนึงก็เลยไม่ได้ขึ้นเลยครับ เนี่ยแต่กลางคืนก็เปิดไฟประดับประดาสวยงามดีครับ ว่าจะมาเดินสกายวอล์กให้เพื่อนๆชมซะหน่อยมาไม่ทันแต่ไม่เป็นไรครับเก็บภาพและบรรยากาศ มาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ช่วงที่ประดับไฟสวยงาม ตอนกลางคืน เนี่ยหลังจากถ้าเกิดเดิน <coughs> ขึ้นลิฟต์มาแล้วก็มีทางเดินมาทางด้านซ้ายก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ชมความงามของตัวเมืองกาญจนบุรี บนสกายวอล์ก เดี๋ยวถ้ามีโอกาส อาจจะพาเพื่อนๆมาขึ้นให้เพื่อนๆชมใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ไม่เป็นไรครับเก็บภาพบรรยากาศช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่ง ให้เพื่อนๆชมก่อนนะครับ วิวสวยดีครับกลางคืน เนี่ยจะมีจุดให้ชมวิวตรงนู้นเขียนว่ากาญจนบุรีจะเป็นรูปพระอยู่ นี่ถ้ามองจากมุมบนก็มีความงดงาม นี่นะครับ กาญจนบุรีสกายวอล์กกาญจนบุรี สวยงามดีครับ เวลาติดไฟประดับไฟกลางคืน พอเราเดินสุดทางตรงนี้เนี่ยจะเป็นสุดทางที่จะเป็นจุดชมวิว ที่มองเห็นไกลๆตรงนั้นนะฮะจุดชมวิวแล้ว หลังจากที่เดินตรงนี้ก็เดินเป็นวงกลม แล้วก็เดินกลับไปฝั่งนู้น ช่วงนี้ประมาณทุ่มสัก10 นาที แดดร่มลมตกอากาศเย็นสบายดีครับ ตรงนี้ก็จัดเป็นสวนเชิงเป็นสวนสาธารณะ เนี่ยความยาวก็น่าจะประมาณสัก200 เมตรเห็นจะได้ มาไม่ทัน ต้องประทานโทษด้วยครับ ไว้โอกาสหน้า หากมีโอกาสมาการ จะมา ขึ้นให้ได้แล้วก็เก็บภาพให้เพื่อนๆชมจากด้านบนนะครับ ซึ่งการจะขึ้นสกายวอล์กก็มีข้อจำกัด โดยมีป้ายประชาสัมพันธ์กฎระเบียบการเข้าชมสกายวอล์ก ประมาณ 10 ข้อ 1 ผู้เข้าชมต้องมีอายุตั้งแต่ 9 ขวบขึ้นไป ถ้าต่ำกว่า 9 ขวบต้องผู้ปกครองต้องดูแลอย่างใกล้ชิดปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดสุภาพสตรีควรแต่งกายให้สุภาพและรัดกุมเนื่องจากตรงนั้นเป็นจะสวมใส่รองเท้าที่จัดเตรียมไว้ให้เท่านั้น ห้ามผู้ที่มีอาการมึนเมาขึ้นชมทัศนียภาพสกายวอล์กเด็ดขาดไม่นำสิ่งของที่อาจทำให้เกิดอันตรายต่อ คนและอาคารเข้าสกายวอล์กห้ามพิงและปีนราวกระจกห้ามวิ่งหยอกล้อกระโดดห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มขึ้นบนสกายวอล์กห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดขึ้นสกายวอล์ก มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษและก็ภาษาพม่า ภาษาจีนด้วยครับสกายวอล์กสถานที่ ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของกาญจนบุรี พอเราเดินกลับเราก็สามารถเดินไปอีกฝั่งหนึ่งได้ครับ ยังพอมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูป ถึงแม้สกายวอล์กจะไม่ให้ขึ้นแล้ว ตรงนี้ก็ทำเป็นสวนสาธารณะให้เดิน เป็นสถานที่พักผ่อน ของชาว กาญจนบุรีและนักท่องเที่ยว ตรงนี้มีป้ายอะไรเดี๋ยวขอดูป้ายนิดหนึ่งนะครับ อ๋อห้ามจำหน่ายยาสูบบุหรี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ท่าเทียบเรือเทศบาลจังหวัดกาญจนบุรี อ๋อด้านนี้มีเหมือนมีทางลงหรือเปล่า อ๋อด้านนี้เหมือนมีทางลงนะฮะ
เขาได้เท่าไหร่นะ
อ๋ออาจจะไม่มีแต่ทำเป็นเหมือน อาจจะเป็นกรณีเหตุฉุกเฉินได้ก็เลยทำเป็นทางลง น่าจะทำเป็นเหมือนบันไดหนีไฟไว้เผื่อมีเหตุฉุกเฉิน เนี่ยคนมาเย็นๆมาเดินเล่น กาญจนบุรีที่นี่กาญจนบุรี เป็นสถานที่ทั้ง พักผ่อนหย่อนใจ ของชาวกาญจนบุรีคนตัวเมืองกาญจนบุรี บรรยากาศดีครับ สกายวอล์คกาญจนบุรี เนี่ยเป็นที่ปั่นจักรยาน เดินเล่นถ่ายรูป นั่งชิลๆชมพระอาทิตย์ตก ริมน้ำ เอาละครับเพื่อนๆขออนุญาตปิดคลิปเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ